วิดีโอนี้ผมเราจะอยู่ในโลก upside down ครับหรือว่าโลกกลับหัวนั่นเองนะครับยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยกลับมาเป็นโลกเหมือนเดิมให้ได้นะครับคือเป็นโลกปกตินะครับผมนะฮะโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมโอเค ลุย พี่จะกลับบ้านแล้ววะพี่จะกลับบ้านแล้วนะ
เฮ้ย มาดิพี่มาดิ
ผมมาถึงบ้านแล้วพี่เนี่ย
นี่
พี่ได้ไม้มาพอสมควรเลยวะเยอะ
โห เออพี่โบ๊ท
เอ้ย
ปีเราตรงพีระมิดนี่ผมแง้มแง้มมาเหมือนผมเห็นหมู่บ้านอะ จะลองไปดูไหม
ใช่เหรอ เอาดิ
เอาดิเอาดิ
ไปดิไปดิไปดิ
เผื่อมีข่าวสารคุยกับชาวบ้าน
เออ
เผื่อแบบ
เออ
เดี๋ยวเราเก็บของก่อน
ที่นั่นมีของดี
เผื่อได้เพชรบ้าง
เฮ้ยเอาบล็อกไปด้วยเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทะเลทรายเราเอาบล็อกไปด้วย
เผื่อ โอเค
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เพชรอยู่ๆเพชรก็หายไปตอนนั้นต่อตา
<laughs> เฮ้ยบอลเดี๋ยวขาวของให้ ของดีด้วยอันเนี้ย
ป่า
อะไรวะ
นี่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  ให้
อะไรวะ เพื่ออะไรวะ
พี่บอสกัน
เดินลงมาพี่
พี่อยู่บ้าน
บอสมาเร็วพี่บอส
เดินมา
เดินลงมาเลยวะ
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
เดินเดินเดินขึ้นเดินขึ้นพี่เดินขึ้น
เราจะไป
เดินนี่พี่เห็นปะพี่เห็นหมู่บ้านนะ
มา
เนาะเห็น
เดี๋ยวนะเราต่อไปทำพีระมิดกัน
ไปดิ
ไปเทนิสอย่าฟาสบิดเลยฟาสบิดเดี๋ยวร่วง
เฮ้ยมามามา
อุ้ย อย่าเลยเชื่อผม
ของแบบ
เชื่อผมแล้วคุณจะปลอดภัย เฮ้ยกระต่ายจุ๊บ
แร่ม่วง
อ๋อทัน
ไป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 
เผาครับเผาเหล็กเผาเหล็กเผาทอง
คุณ
ทำชุดเกาะเลย
ก็ช่วยต่อให้มันไปทางหน่อยครับคุณอยู่ครับ
เหล็กเยอะครับ ทำให้หมด
<laughs> เอาโอ้ทางนี้ก็ไปได้นี่ว่ะเดี๋ยวโดนซอมบี้ตีเอา
ต่อไม่ได้อีก เฮ้ยลบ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 เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไอ้นิว
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจบอล
เกิดอะไร เฮ้ยซอมบี้กับหัว
โอ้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  เฮ้ยแม่โอ้แม่มดโอ้โหพี่ดูข้างหลัง
โอ้ไม่ไหว
ไอ้เคลียร์คนก่อนมันเป็นทางเรามาเราเคลียร์
โอ้ โห
เออ
โอ้
แม่ผมไม่เข้าใกล้เลย
โอ้ย โอ้ยจะตายจะตาย
เข้าใกล้ไม่ได้พี่ มันปลายาลงได้อย่างเดียวไง
เอ้ย
โอ้
โอ้แมงมุมพี่ลาก่อน
เอ้ย
รีบเดินมารีบเดินมาไม่ต้องสู้ เร็ว
เอ้ยแมงมุม
อ้าว พี่กันให้อยู่ ทางเดินของพวกเรา
โอ้โหดงอะไรครับนี่
เร็ว
พี่
โอ้ยโอ้ย
กำลังช่วยบอล เอา
โอ้ยเอ้ยมัน
แล้วพี่รออยู่บอล
นี่แน่นี่แน่
พี่จัดการแม่บอลให้แล้ว
อ่า
เช้าแล้วเนี่ยไม่นานเนี่ย
เราจะโดน skeleton สอยตายนะ
เร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ววิ่ง go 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 อู้อู้
ไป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 
ไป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  ไปเฮ้ยไม่
อู้เอ้า
<laughs> พี่โบ๊ท
อะไร
พี่ไปฆ่ามันทำไม
มีคน
พี่ไม่ได้ฆ่า
แค่สะกิด
พี่บอกบอลเร็ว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 พี่ก็ไอ้นี่เฉย พี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อเอ้ยพี่
โหพี่ ข้างนอกมี skeleton ถ้าเราต่อไป
ผมขออนุญาตใส่บล็อกหาย ไหน
โหตรงนี้ก็มี
อุ้ย
skeleton พี่
เดี๋ยวเราอยู่ในซุ้มนี่ครับ
ไอพี่เราสเกลกันอยู่ตรงนี้ก่อนไหม
เออ
รอเช้ารอเช้า
สวัสดีครับคุณชื่ออะไร
ผมมีลาพิษมันช่วยอะไรได้ไหมพี่
นี่มายืนนี้มายืนนี้มายืนนี้มายืนลาปิดลาปิดช่วยได้
เฮ้ยปักไม่ได้ด้วยปักธงปักถอดไม่ได้
เฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บ
เออต่อเลยเอ้ยมันไปได้แล้วบอล
เอาละ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาเลย
โอ้โอ้มีตัวอะไรกระโดดมา
โอ้ โอ้ยเอาเบียดพี่โอ้ มีคนเบียด
เฮ้ย
ไอ้
ผม
ซอมบี้
บอสโอ้โหรวยเกิน อุ้ยระวังบอลข้างหลัง
เอ้ยจัดการซอมบี้ดิ
มันไม่ถึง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 
ดู ไม่ถึงเอาไป
เออไอ้โง่ไอ้แขนสั้น
แต่ข้างหลังก็ถึงไอ้ข้างหลังก็ถึง
ไปแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เนี่ย โอ
เฮ้ยเจ้าป๊อปป๊อปปากกลัวเอ้ยต้องซอมบี้เด็ก
้
ซอมบี้เด็กเหรอซอมบี้เด็กเหรอ
ผมจะปกป้องชาว
ไอ้นี่ซอมบี้ผู้ใหญ่
อ๋อ
โอ้โหเอ้ยรอเช้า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 อย่างเดียวรอเช้าอย่างเดียว
เออ
บ้านก่อน
ชาวบ้านครับ
เอาดาบไปเอาดาบไปเอาดาบไป
ทำไม
พี่ดาบลอย
เอาดาบไป
ขอชุดเกราะขอชุดเกราะ
เอาไปเอาไปเอาไปให้ชุดเกราะเดี๋ยวแบ่งให้เอาไปเอาไปเอาไป
ขออาหารขออาหาร ขออาหาร ขออาหารขออาหาร
เอาชุดเกราะเอาชุดเกราะใช่ไหมเอาชุดเกราะใช่ไหมเอาอะไรอีก
เอาไปเอาไปเอาไป
ใช่ใช่เอาอาหารเอาอาหาร
อาหารไม่มีพี่ก็ไม่มี
อาหารมีพี่ทำเตาเผาได้ปะ
ไม่ได้บอลเอาชุดเกราะให้บอลเอาชุดเกราะไหม
ซอมบี้มาเอา
ขาดอะไรบ้าง
ชุดเกราะไปบอล
เอ้ยได้เหล็ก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 ให้มัน
เอาไปเอาไปเอาไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตอนนี้โป๊ครับตอนนี้โป๊อยู่ครับ
เก่งไม่ต้องเก่งไม่ต้อง
เอาบอลเอาบอล บอล
ปั๊บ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  ปั๊บเอง
เอาเฮ้ยนิวก็ขาดกางเกงนี่
เปิด เอ้ยเก็บตัน
โหลอยไปนู่น
เอา
เอาเลยใส่มันใส่ไปเลย
เฮ้ยนี่ไงอาหารใครเอา อยู่นี่นะ
มาดิ บอดี้เออบอดี้นึกว่าแน่
เอา
โอ้ไอเดอร์ แมนอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไป
เอา
ไอ้ตรงนู้นมีอาหาร
ยุ่ง
ช่วยไม่ได้
เข้าบ้าน
ช่วยไม่ได้พี่เข้าบ้าน
เฮ้ยพี่นี่ไงเตาเผา เดี๋ยวผมช่วยพี่เอง
ตกใจมากอะเมื่อกี้
เย้ตายแล้วพี่
ต้องการอาหาร
เฮ้ย
โอ้ยตรงนี้มีข้าวมีข้าวมีข้าว
มันบั๊ก โอ้โหมันบั๊กป่ะ
โอ้
เหนื่อย มีทาน
<laughs>
โอ้ยแหลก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 มันแหลกมากเลย
โอ้โห
เฮ้ยมีทองโอ้โหมีอาหารที่นี่มีอาหารเอาเปล่า
เอา
เก็บน้ำมาเก็บน้ำไปเผื่อได้ใช้ปลูกข้าวอีก
เออ เออเออ
เก็บน้ำเก็บน้ำเก็บน้ำ
เดี๋ยว
นี่ไง
ปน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 
โอ้
ปนสะดมปนสะดมปนสะดม
เออเก็บให้หมดเก็บให้หมดอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ
เกี้ยงเกี้ยงตรงนี้เกี้ยงตรงนี้เกี้ยงตรงนี้เกี้ยง เฮ้ยตรงนู้นนะที่เราสำรวจบ้านทุกหลังดีกว่าพี่ว่า
อุ้ย เออสมรส
เอาดิพี่
ให้ทุกหลังดิ
ไม่พี่เบิร์ด
ไปนู่นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไป
มา
ครับต่อเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย บ้านนู้นบ้านอะไรอ่ะ
บ้านอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแร่ม่วงด้วยมีแร่
พี่โบ๊ทดูดิ
เฮ้ยโบดูดิ
ม่วงด้วย เฮ้ยไปดูดิไปดูดิ
เฮ้ยมีแร่ม่วงว่ะไปขุดไปขุดไปขุด
ดูดิดูดิ
โอ้ยต้องโดดไปวะ
โดดมาพี่
ปึ๊บโอ้โหเกือบล่วงแล้วไหมล่ะเฮ้ยมี obsidian ไปนรกกัน
เฮ้ยเฮ้ย แร่ม่วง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 
เฮ้ยมีกล่องด้วยกล่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยแร่ม่วงแร่ม่วง
ไหนพี่ เฮ้ยมีชุดก็ enchant ใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
เอาน้องโดดทำไม
อ้าว พี่บอส
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยขุดแร่ขุดแร่นี่
คืออะไรวะ
อุ้ยขุดแร่ขุดแร่
เอาแร่ก่อนเอาแร่ก่อนใช่ปะ
โอ้โหเกือบ
เดี๋ยว อุ้ยเกือบ
เกือบ
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็น
ไปขุดแร่เฮ้ยมีชุดเกราะพี่
เฮ้ยแร่ เฮ้ยแร่ไปเนี่ยไปเนี่ย
เกาะ
ชุดก่อนทำอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้กันหรอพี่
ชุดเกราะ ไม่รู้เหมือนกันพี่
ชุดเกราะอะไรวะเนี่ย
ใส่ดิ ลองใส่ดิ
มันกล้ากว่าชุดเหล็กอีกอะพี่
เอ้ยมันทำอะไรได้อ่ะ
ทำอะไรได้อะ
ต้องใส่ครบ4 ชิ้นเหรอ
ไม่รู้
อ่ะพี่ใส่กี่ชิ้นอะ2 ชิ้น
เออมีอีกปะ
มันมีแค่เนี้ย
มันคราฟด้วยแร่นี้เปล่า
ในกล่องเฮ้ยในกล่องมีอะไร
เฮ้ยพี่
คืออะไรวะ
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรเอ้ยเอา
ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรากลับโลกแล้ว
เฮ้ย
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 เฮ้ยพี่เฮ้ยไอบอลเลือดตกหัวตายแล้วไอบอล
เฮ้ยเราเก็บ ลองเก็บเลี้ยวกล่องดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอาไปอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเราเจอที่กลับแล้วพี่ต้องการนั้นพี่ต้องการอันนั้น
เฮ้ย เฮ้ยรอ
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยพี่
อยู่ในใจเสมอ
ทีวีมาทีวีมา
ทีวีมาพี่ทีวีมา
อยู่นี่อยู่ข้างล่าง
พี่อยู่บนหัวผม
เอาพี่อยู่บนนู้น พี่ผมเป็นปกติแล้วเหลือพี่อ่ะ
ต่อให้
อึ๊บ
ต่อให้ต่อให้
ต้องเก็บไปนี่สินะ โอ้โห
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมึนเลยกลับมาแล้วปกติแล้วมึน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
นี่มันโลกอะไรกันทำไมมันไม่คุ้นวะพี่
แล้วสรุปนี่แร่นี้มันทำอะไรได้วะเนี่ย
นี่คือเหมือนที่จุดให้เราแบบให้เราอยู่ได้
อ่ะเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
พี่ทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย
มาเร็ว บอลกดบอล
เออกด
มันเขียนตรงผมมันเขียนว่าอะไรมันเขียนตัวอะไร
กด กด E
อย่ากดชิปอย่ากดชิปอย่ากดชิปอ่ะแล้วกด E เออ
เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาเอา
ไปไหนวะ
เอา เอา เอา
เฮ้ยมันที่บังคับแรงโน้มถ่วงนี่หว่า
เอา เอา
ถ้าเรากดดี
เอา
เราก็จะไปดีเหรอเฮ้ยเอ้ยจริงด้วย
แล้วตอนนี้ผมหนาวผมหนาว
อ๋อ
โอ้ยงงงงมึนหัวมึนตึบมึน
<laughs> พี่
เออ
โอ้โหบอลมาตายอีกแล้ว
ขอยืนด้วยขอ
พี่
เฮ้ยบอลทำไงบอลทำไงอะบอล
เอ้า เอ้าสวัสดีครับ
พี่ทำไมผมเอียงด้านนี้อะ
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยคุณ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไงพวกคุณเฮ้ยเรา
พี่
หันซ้ายขวาได้หมดเลยเอ้ยที่
เฮ้ยนี่มันที่ควบคุมแรงพี่ผมไปแล้ว
คุมแรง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 ดิคุมแรง
พี่
ใช้คล่อง
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
ไปได้แล้ว
พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทดูพี่โบ๊ทดูไปแล้ว
เอ้ยควบคุมแรงควบคุมแรง
เออ
โอ้โห
หัว
โอ้
จะไม่เล่นแล้วไม่เล่นอันนี้แล้ว
สุดยอดเราได้กลับมาโลกปกติทุกคนเราอย่ายุ่งกับมันเลยเราพกไว้เป็นประชาชนแล้วกัน
บอกประชาชน
เออพกไว้พกไว้ตลอดชีวิตเราขาดมันไม่ได้
แล้วนี่มาอะไรวะเนี่ยใครเขามาทำอะไรวะเนี่ยส้ร้างปรักหักพัง
เรา โอ ยใครสร้างอะไรใครสร้างอะไรเนี่ย
ใครเขาสร้างวะ
สร้างอะไรมาวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
เรากลับมาโลกปกติได้สักที สุดยอดเลยทุกคน ก็จบไปแล้วครับกับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบนะครับผมและอยากติดตามต่อถ้าใครชื่นชอบกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับว่ายังไงว่า ชอบหรือเปล่าครับกับการที่เรามาเล่นโลกกลับหัวนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบคลิป และใครอยากดูคลิปต่อคลิกเลยครับ